คุณรู้หรือไม่ว่าโลกเรามีทะเลสาบแห่งหนึ่งที่ลึกที่สุด เก่าแก่ที่สุด และอาจซ่อนสิ่งมีชีวิตลึกลับไว้ใต้ผิวน้ำ นี่คือทะเลสาบไบคาลในไซบีเรียประเทศ Russia ไบคาลไม่ใช่แค่ทะเลสาบธรรมดา แต่มีความลึกถึง 1,642 เมตร และที่น่าทึ่งกว่านั้น ทะเลสาบแห่งนี้ยังถือเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มีอายุเกิน 25 ล้านปี ไบคาลยังเป็นแหล่งน้ำจืดกว่า 20% ของทั้งโลกอยู่ในทะเลสาบเดียว และถ้าคุณมองลงไปในน้ำบางช่วงของปี น้ำใสจนสามารถมองทะลุได้ถึง 40 เมตร และใต้น้ำมีสัตว์หายากที่ไม่พบที่ไหนในโลก เช่น แมวน้ำไบคาล ซึ่งเป็นแมวน้ำชนิดเดียวที่อาศัยอยู่ในน้ำจืด และนักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบ DNA สิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักจำนวนมาก จนมีคนตั้งทฤษฎีว่าไบคาลอาจซ่อนชีวิตต่างดาวไว้ ไม่ใช่แค่ลึกและลึกลับ แต่ทะเลสาบแห่งนี้ยังมีตำนานจากชาวพื้นเมืองที่เล่าถึงวิญญาณผู้พิทักษ์แห่งน้ำที่ปกป้องไบคาลมาตลอดหลายศตวรรษ